กราบทักทายสำบายดีพี่น้อง ป้องปายสู่คู่สู่คน ขณะนี้บ่าวแดงยืนอยู่ อิมแพคชาเลนเจอร์ฮอลล์ เมืองทองธานีนะครับ มื้อนี้ได้มีโอกาสมาเที่ยว เมืองทองเด้อพี่น้อง มีงานมอเตอร์โชว์นะครับ มอเตอร์โชว์ครั้งที่ 46 นะครับ อยู่ภายใน Challenger Hall เมืองทองธานีหม่องนี้แหละครับ งานมีจนถึงวันที่ 6 เมษาเด้อครับ ตั้งแต่วันที่ 26 มีนาเนาะครับเนาะ ถึงวันที่ 6 เมษา พี่น้องคนใดสนใจอยากมา หาย่างซื้อรถจองรถ หรือมาย่างเล่นซื่อๆก็มาได้เด้อครับ ที่เมืองทองธานีเนาะครับเนาะถนนแจ้งวัฒนะ มีรถไฟฟ้าสายสีชมพูแล่นผ่านครับ นี่ครับมามื้อนี้ก็มาเจอของ เคารพยิ่งอันหนึ่งคือกันครับนี่ครับข้างหน้านี่ครับ คือรถพระที่นั่งเนาะครับ มีตำรวจยืนเฝ้าเลยครับ มีการเอารถพระที่นั่งมาโชว์นะครับเนาะ รถจี๊ปข้างหน้านั่นก็คือ รถพระที่นั่งของในหลวงร.9นะครับ นี่ครับ รถพระที่นั่งสมัยรัชกาลที่ 9รถนั่งทรงงาน รถของในหลวงนะครับ นี่ครับรถจี๊ป ยังใหม่เอี่ยมอ่องอยู่เลยครับรักษาอย่างดี สุดยอดครับ รักษาเลยอย่างดีนะครับยังใหม่เอี่ยมเลยครับ รถพระที่นั่งนะครับเนาะ เป็นบุญตาครับที่ได้เห็นนะครับเนาะ เป็นรถ Land Rover ซีรีส์ 3 พาหนะที่พบเห็นได้บ่อยในภาพข่าวพระราชกรณียกิจ ของในหลวงร.9นะครับ ช่วงปีพ.ศ. 2519 ครับ รถรุ่นนี้นำเข้าประจำการกองงานส่วนพระองค์ แล้วก็มีรถม้าพระที่นั่งครับ รัชกาลที่ 1รัชกาลที่ 7นะครับ นี่ครับคือรถม้าพระที่นั่ง ใหม่เงาวับเลยเนาะพี่น้องสีครีม ยังสวยงามอยู่เลยครับ พี่น้องเอ้ยเป็นบุญตาหลายครับที่ได้มาเห็น รถของในหลวงเนาะครับเนาะ นี่ครับ รถม้าพระที่นั่งรัชกาลที่6ที่7เนาะครับเนาะ ใช้สารถี1คน ผู้ช่วย1คน ใช้ม้า2ตัว และคนยืนท้าย2คนนะครับ นี่ครับรูปสมัยโบราณ สุดยอดดีๆครับ รถทั้งสองคันนี้นะครับ รถม้าพระที่นั่ง อยู่ในผลกามีรูปในหลวงรัชกาลที่10เด้อครับพระฉายาลักษณ์ แล้วก็มีอีก2คันครับอยู่ฝั่งทางนี้ นี่ก็คือรถม้าพระที่นั่ง คือกันครับ เดี๋ยวเราสิไปอ่านเบิ่งเนาะครับเนาะ โอ้รักษาไว้อย่างไม่เอี่ยมเลยครับ รถม้าพระที่นั่งรองอ๋อรถรองครับ รถคันรองครับ สมัยรัชกาลที่6ที่7นะครับ รถพระที่นั่งรอง นี่ครับพระที่นั่งรองแสดงว่าคันนั้นเป็นพระที่นั่งแท้ครับพี่น้อง นี่เป็นพระที่นั่งรองนะครับ เอามาเบิง รถพระที่นั่ง สมัยรัชกาลที่9ครับ รถนั่งทรงงาน ในหลวงรัชกาลที่9ทรงใส่นะครับเนาะ นี่ครับ ยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยครับ รักษาไว้ดีมากเลยครับ สุดยอดเลยนะครับ รถพระที่นั่งทรงงานเด้อนี่ครับมื้อนี้มาเจอพอดีครับพี่น้อง ในงานมอเตอร์โชว์นะครับ เมืองทองธานีครับ ประชาชนให้ความสนใจครับพี่น้อง หาเบิงบอได้ง่ายๆเด้อครับนี่ รถพระที่นั่งทรงงานนะครับ คันนี้คันรอง ส่วนคันโน้นก็ รถทิพย์พระที่นั่งทรงงานของ ในหลวง ร.9ครับพี่น้อง หมายเลข135อ๋อออกมาน้องวันนี้135เด้อพี่น้อง เลขงามเลขสวยครับ รยล135นะครับ คันนี้ก็คือ คันนี้แห้งงามครับพี่น้องรยล888นะครับ รถพระที่นั่ง ในหลวงร.9ทรงงานเนาะครับเนาะสำหรับรถจี๊ปนี่ครับ ส่วนรถมานี่เป็นของ สมัยโบราณลงไปอีกครับ รถมานี่เป็น รถพระที่นั่งสมัยรัชกาลที่6ที่7นะครับ รักษาไว้อย่างใหม่เอี่ยมอ่องเลย สุดยอดจริงๆประเทศไทยในการอนุรักษ์นะครับเนาะ นี่ครับประเทศไทยเขาอนุรักษ์ไว้นะครับเนาะ รถเก่าๆของ สำคัญของประเทศเก็บไว้ให้ เบิ่งเนาะครับเนาะเอามาโชว์ในงานมอเตอร์โชว์นี่แหละครับ อันนี้คือ Impact Challenger Hall เด้อครับ เมืองทองธานีเนาะครับเนาะ วันนี้บ่าวแดงเลยมาเที่ยว งานมอเตอร์โชว์ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งข้างใน ซื้อบัตรเด้อครับนี่100 บาท บ่มีบัตรฟรีเนาะครับน้องงวดนี้ <laughs> ขอบคุณหลายๆด้วยครับที่ติดตาม บ่าวแดง พบกันใหม่โอกาสหน้าเนาะครับเนาะ สบายดี